พระเครื่อง วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เป็นมรดกตกทอดทางความเชื่อมาช้านาน มีตำนานเรื่องเล่าที่เล่าต่อกันมาถึงเรื่องราวของวัตถุมงคลที่มีความผูกพันกับมนุษย์มาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนกลับไปเมื่อ หกสิบ ปีก่อน ในยุคที่ผู้คนยังมีวิถีชีวิตแบบเกษตรกรรมเข้าป่าล่าสัตว์ เพื่อทำความรู้จักเครื่องรางของขลังที่เกิดจากสัตว์ที่มีบทบาทเป็นทั้งแรงงาน และพาหนะให้ผู้คนในยุคนั้น เป็นเครื่องรางที่เกิดจากสัตว์คู่บ้านคู่เมืองคู่วิถีชีวิตของชาวไทยในยุคอดีตกาล เปิดตำนานเขาควายเผือกฟ้าผ่า ควายเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งที่มีความผูกพันกับมนุษย์มาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ จากหลักฐานภาพเขียนก่อนยุคประวัติศาสตร์ของมนุษย์โบราณที่เขียนอยู่ตามผนังถ้ำต่างๆ แสดงให้เห็นว่าควายเป็นสัตว์ที่มีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันของมนุษย์มาแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ในประเทศไทยควายมีบทบาทสำคัญเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนไทย ใช้เป็นแรงงานเพื่อการเกษตร การขนส่งและการคมนาคม แม้ในการศึกสงครามยังใช้ควายเป็นพาหนะในการต่อสู้ข้าศึก เช่นการต่อสู้ของชาวบ้านบางระจันในอดีต เดิมทีควายเป็นสัตว์ป่าเหมือนสัตว์ป่าทั่วไปครับ แต่โดยสัญชาตญาณเป็นสัตว์ที่สามารถฝึกฝนทำให้เชื่องได้และสามารถนำมาใช้งานได้ ลักษณะของควายโดยทั่วไป ควายมีรูปร่างอ้วน ตัวสั้นขาสั้นท้องกลางกลม เขาของมันมีลักษณะปลายโค้งเป็นวงคล้ายพระจันทร์เสี้ยว ทั้งลำตัวเป็นสีดำ แต่ก็มีควายอีกลักษณะ ที่หายากและไม่ได้พบเจอกันบ่อยนัก เมื่อเทียบกับควายปกติทั่วไป ในหนึ่งฝูงอาจพบเจอแค่ตัวเดียว ขนมันมีสีขาวโดดเด่น ตัวเป็นสีชมพูอ่อนๆ มันถูกเรียกตามสีขนว่าควายเผือก ควายที่เกิดมาลักษณะนี้จะไม่ถูกนำไปใช้แรงงาน แต่จะถูกเลี้ยงไว้ติดบ้านอนุรักษ์ไว้เป็นสัตว์สวยงามครับ ควายเผือก นอกจากจะเป็นควายที่มีสีสันสวยงามและหายากแล้ว ยังมีคติความเชื่อของคนโบราณโบราณที่เล่าต่อกันมาอีกว่า ควายเผือกเป็นควายที่เคยเป็นพาหนะของเทพมาก่อน เมื่อลงมาจุติจึงทำให้มีขนสีขาวต่างจากควายตัวอื่นๆ เชื่อกันว่าควายเผือกเกิดมาพร้อมกับพลังงานลึกลับติดตัว ทำให้เขาของมันมีอิทธิฤทธิ์ เชื่อว่าเขาของควายเผือกมีอิทธิฤทธิ์เป็นมหาอำนาจป้องกันสิ่งชั่วร้าย เมื่อมันสิ้นอายุขัยตายตามธรรมชาติเจ้าของควายเผือก จะพีเอาเขาของควายมาแขวนไว้หน้าบ้านเป็นเครื่องรางป้องกันสิ่งชั่วร้าย เขาควายเผือกมีสีดุจอัญมณีล้ำค่า เมื่ออยู่ในที่โล่งจะมีสีเขียวดังมรกต เมื่ออยู่ในที่อับแสงจะมีสีทึบเงางาม เป็นของทนสิทธิ์ที่มีความขลังในตัวโดยไม่ต้องปลุกเสกครับ นอกจากอิทธิฤทธิ์เป็นมหาอำนาจป้องกันสิ่งชั่วร้ายแล้ว ยังมีอิทธิฤทธิ์อำนาจทางคงทน ทนต่ออาวุธ ยิงฟันแทงไม่เข้า เกิดความคงกระพัน สร้างอำนาจบารมีแก่ผู้ครอบครอง บางคนนำเขาควายเผือกไปแกะขึ้นรูปต่างๆ เช่นแพะเสือมีดพักขัน แล้วนำไปให้ครูบาอาจารย์ที่มีอาคมลงคาถา เพื่อเพิ่มอานุภาพให้เด่นไปตามต้องการก็มี เขาควายเผือกเดิมๆที่ว่าขลังและหายากแล้ว ยังมีเขาควายเผือกอีกประเภทที่พบเจอได้ยากที่สุด ตามตำรากล่าวว่าเขาควายเผือกประเภทนี้ คือที่สุดของเขาควายเผือก เป็นที่ต้องการของเหล่าจอมขมังเวทผู้มีวิชาอาคม แม้แต่เจ้าขุนมูลนาย ผู้มียศถาบรรดาศักดิ์ก็อยากได้มาครอบครอง เขานั้นก็คือเขาควายเผือกฟ้าผ่า มีความเชื่อว่าวัวควายที่ถูกฟ้าผ่าตายนั้น เคยเป็นพาหนะของเทพมาก่อน หรือเป็นสัตว์ที่เทพเบื้องบนต้องการจะนำตัวกลับไปเป็นพาหนะบนสวรรค์ จึงปล่อยสายฟ้าฟาดลงมาเพื่อเรียกตัวกลับไป วัวควายที่ถูกฟ้าผ่าตายจะไม่ถูกชำแหละมาทำเป็นอาหาร แต่จะนำไปฝัง บางคนก็นิมนต์พระมาบังสุกุลก่อนฝัง เมื่อบังสุกุลเสร็จก่อนที่จะฝังร่าง เจ้าของวัวควายก็จะทำพิธีพลีเอาเขามาเก็บไว้บูชาเป็นของขลัง เชื่อว่าเขาของวัวควายที่ถูกฟ้าผ่าได้รับอำนาจวิเศษจากเบื้องบน ทำให้เขาของมันมีความศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ป้องกันฟ้าผ่า ตามคติความเชื่อที่ว่าฟ้าจะไม่ผ่าลงที่เดิม สมัยก่อนจึงนิยมเอามาแขวนหน้าบ้านกันฟ้าผ่า ยิ่งถ้าควายที่ถูกฟ้าผ่าเป็นควายเผือกด้วยแล้ว ยิ่งมีอิทธิฤทธิ์เป็นทวีคูณ เพราะขนาดเขาเดิมของควายเผือกยังมีอิทธิฤทธิ์รอบด้านทั้งคงกระพัน มหาเสน่ห์ แคล้วคลาด เป็นมหาบารมี แล้วได้รับอำนาจจากสายฟ้าฟาดจากเบื้องบนเพิ่มอีก ทำให้มีอิทธิฤทธิ์เพิ่มมากขึ้น โบราณเชื่อว่าเขาควายเผือกฟ้าผ่ามีอิทธิฤทธิ์กำลาบภูตผีปีศาจ ป้องกันคุณคนคุณผีเสนียดทั้งปวง เป็นที่เสาะหาของเหล่าจอมขมังเวทเป็นอย่างมาก เชื่อกันว่าเป็นวัตถุอาถรรพ์ชั้นสูงตามตำรา ผู้เรืองเวทยุคเก่ามักจะนำเขาควายเผือกฟ้าผ่า มาสร้างเป็นไม้เท้าคู่กายเสริมบารมี โดยการนำไปแกะขึ้นรูปเป็นไม้เท้า จากนั้นก็นำไปบรรจุมวลสารอาถรรพ์ลงไปตรงกลางโพรงไม้เท้า สำทับด้วยคาถาอาคมตามหลักวิชาที่ร่ำเรียนมา เพื่อให้เกิดความขลังและมีอิทธิฤทธิ์มากขึ้น จอมขมังเวทผู้แก่กล้าบางท่านถึงกับสามารถสร้างเขาควายเผือกฟ้าผ่าให้มีอำนาจมหาศาลถึงขั้นชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ มีพลังอำนาจถึงขนาดชี้เป็นชี้ตายได้ นำไปตีเสาบ้านที่มีนางไม้สิงอยู่ ผีสางนางไม้ที่สิงอยู่ก็จะออก ครูบาอาจารย์ท่านถึงกับมีข้อห้ามว่า ห้ามนำไปฟาดตีผู้ใด หรือตีหมาตีแมวเป็นอันขาด ว่ากันว่าหากถูกตีด้วยไม้เท้าเขาควายเผือกฟ้าผ่า จะทำให้เป็นอัมพาตหรือพิการไปเลยก็มี ในสมัยก่อนหากพบผู้ที่ได้ครอบครองไม้เท้าเขาควายเผือกฟ้าผ่า ถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องเวทเรื่องอาคม และเป็นผู้มีวาสนาบารมีสูง เขาควายเผือกฟ้าผ่านับเป็นวัตถุอาถรรพ์ที่หาได้ยากยิ่ง ไม่ใช่ว่าจะได้พบเจอกันง่ายๆครับ นอกจากจะมีอิทธิฤทธิ์รอบตัวแล้ว เกจิอาจารย์หลายท่านยังนำไปเป็นมวลสารเพื่อสร้างวัตถุมงคลต่างๆ เช่นการแกะขึ้นรูปบูชาเป็นควายธนู วัวธนู เสือ แพะ มีด พระขัน เป็นที่เสาะแสวงหาและเป็นที่ต้องการของนักสะสมเป็นอย่างมาก เพราะเครื่องรางที่สร้างจากเขาควายเผือกฟ้าผ่า เป็นที่หายากและสร้างได้น้อย ในยุคปัจจุบันวิถีของผู้คนเปลี่ยนไป มีการนำเครื่องจักรมาใช้แทนแรงงานควาย ทำให้ควายมีจำนวนลดลงแทบจะไม่มีให้เห็นเลยก็ว่าได้ครับ จะเหลือก็เพียงแค่บางส่วนที่เลี้ยงไว้เพื่ออนุรักษ์เท่านั้น ยิ่งทำให้พบเจอควายเผือกได้ยาก แต่ความเชื่อเรื่องเขาควายเผือกฟ้าผ่า ก็ยังเป็นเครื่องรางที่ถูกพูดถึงอยู่เสมอ ยังคงมีผู้คนตามกลุ่มผู้สะสมของแปลก หรือแม้แต่วงการพระเครื่อง คอยเสาะแสวงหาเพื่อหวังจะครอบครองเครื่องรางอาถรรพ์ในตำนานชิ้นนี้อยู่เสมอ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเขาควายเผือกฟ้าผ่า ขอบคุณคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ